ทุกมื้อทุกวัน ก็มีแต่ควายที่คอยเป็นเพื่อน บ่มีผู้ใด มาเยี่ยมเยือน หลายคนก็เข้าเมืองกรุง คิดมาแห่งเศร้า อยากตายตามป้าลุง โชคของเฮาบ่ค่อยลุง แต่กะทนสู้บ่ถอย ยามฝนตกค่ำ ต้องเอาควายเฮาเข้าคอก เว้าอีหลี บ่เว้าหยอก ลางเทื่อเงินเดือนแห่งน้อย หากมีผู้บ่าว ใจดีเข้ามาซอย ก็แค่ความฝันหลุดลอย ใจสวอยถึกไทยบ้านยาม น้ำตา สาวเลี้ยงควายคนนี้ มันบ่มี อย่างนี้ คือจะซุ่มพวกมาดาม ทิมควายบ่ได้ ย้อนใจแห่งคึดนำ วอนไทยบ้านอย่าเหยียดหยาม ว่าควายเฮามีประโยชน์หลาย เศร้าสา เถาะ อย่าได้เยาะเย้ยอาชีพ มันบ่คือเงินกลีบ ที่ซุมเจ้าใส่เปลืองหลาย ขอเลี้ยงควายต่อ บ่ขอหัวซาผู้ใด หน้าตาเฮาขี้หาย แต่กะใจดีเด้อ สู้ ไผฟังจบกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า เพลงตะของเด้อนี่